ต้อนรับเข้าสู่เฮี้ยน Channel นะครับกับช่วงเฮี้ยนStory นะครับเป็นช่วงที่มีเรื่องเล่าประสบการณ์สยองขวัญเรื่องเล่าเกี่ยวกับวิญญาณ เรื่องเล่ากับผีสางนางไม้ต่างๆนะฮะวันนี้เรามีแขกรับเชิญมาสองท่านเลยนะครับ มาแชร์ประสบการณ์มาเล่าเรื่องที่ประสบมาด้วยกันนะครับอ้าวคุณแมทนะครับแล้วก็คุณเกลนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่าแนะนำตัวทีละท่านก่อนเลยครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อแมทนะคะ เป็นศิลปินภาพถ่ายนะคะ แนวนูดค่ะ
โอ้แนวนู้นเลย
ค่ะ
ศิลปินภาพถ่ายผมเป็นผู้บริโภคภาพถ่ายนะฮะอ่าแล้วคุณเกล
<laughs>
เกลค่ะเป็นฟรีแลนซ์ค่ะรับจ้างทั่วไป
ฟรีแลนซ์ ทั่วไปนี่ทำอะไรบ้างฮะ
หลายอย่างมากแต่จริงๆโดยปกติแล้วก็จะเป็นทางดูในส่วนของเอ่อทำในส่วนของ
โอ้โห
makeup artist ค่ะ
อ๋อครับผม
ใช่ค่ะ
อ่ะแล้วเรื่องราวตอนนี้มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรครับ
ก็วันนี้เป็นเรื่องเล่าเกี่ยวกับไอ้ไข่ค่ะ
อ๋อฮะเป็นประสบการณ์ตรงเลยนะ
เป็นประสบการณ์ตรงค่ะ
ครับผม
ก็สถานที่ก็เกิดที่นี่
อ๋อที่นี่ด้วย
ที่นี่ค่ะ
อ่าฮะเรื่องเป็นยังไงครับ
ก็เรื่องมันอยู่ที่ว่าโดยปกติทั่วไปแล้วเนี่ย คนเฉพาะคนที่เป็นแบบเพื่อนฝูงหรือครอบครัวก็จะรู้ว่าเราอ่ะ ก็จะมีเซนส์ประมาณนึง
อืม
แล้วมีอยู่วันหนึ่งด้วยความที่เราอ่ะ ปกติจะเดินทางทั่วประเทศ
ครับ
แล้วจะอยู่ห้องบ้างไม่อยู่ห้องบ้าง มีวันหนึ่งคุณแม่ก็เดินเข้าห้องมา พร้อมกับกล่องเล็กๆ ประมาณนี้เป็นกล่องพัสดุอะค่ะแล้วก็บอกว่า
อืมฮึ
เออลูกฝากเชื่อมต่อหน่อย
อืม
ในใจเราก็คิดว่ามันต้องเป็นไอทีอะไรสักอย่าง เป็นแบบ ยู เอส บี อะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็ไม่ได้เปิดกล่องนั้นค่ะ ก็เลย
แม่นะแม่น่าจะไม่แบบถนัดเทคโนโลยี
ใช่ เราก็เลยเอา
แม่ใช้คำแปลกมากเนาะ
ฝากเชื่อมต่อ
ฝากเชื่อมต่อหน่อยอ่าฮะอ่าฮะ
ต่อหน่อยฝากเชื่อมต่อหน่อย แล้วก็เราก็เอากล่องอันนั้นเอาไว้ค่ะ เรารู้สึกว่าเขาอาจจะไม่ได้ด่วน
อืม
แล้วเราก็เดินทางเยอะ แล้วก็ผ่านไป ซึ่งระหว่างช่วงที่เรายังไม่ได้เปิดกล่องนั้นเนี่ย เราก็ได้ยินเสียงเด็ก
อืม
ได้ยินเสียงกระบวนใด ๆ กระบวนดิ่งเขาเรียกนะ
กระพวนกระพวน
กระพวน
กระพวนกระพวน
กระพวน
ตอนได้ยินนี่ตอนนี้เราอยู่ตอนนั้นอยู่ที่ไหน
อยู่ในห้องนอนค่ะ
อยู่ในห้องนอนแล้วเสียงออกมาจากตรงไหน
เสียงอยู่ตามห้องน้ำ
ห้องน้ำในห้องนอนเรา
ห้องน้ำในห้องนอนแล้วก็อยู่ในห้องนอน
หรือห้องน้ำ อ๋ออ่าฮะ
คือเรามีห้องน้ำในห้องนอนแล้วมันก็จะมีเสียงแบบเด็กหัวเราะเหมือนเด็กหัวเราะแบบแอบแบบเหมือนเด็กซ่อนแอบแล้วก็มีเสียง
โอเคโอเคอ่าฮะ อ่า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 
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนนั้นคือนอนแล้วหรือว่ากำลังทำอะไรอย่างอื่นอยู่
ยังไม่ได้นอนค่ะ
ยังไม่ได้นอนอ่าฮะก็คือสติสัมปชัญญะร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่ก็จะ ก็จะอ่านหนังก็อ่านหนังสือฟังนู่นฟังนี่ไปค่ะ
อ๋อครับครับ
แล้วจริงๆเนี่ยเหตุการณ์ที่เนี่ยคือก่อนหน้านั้นเคยมีเหตุการณ์ในห้องก่อนหน้านั้นอยู่แล้ว
อ่าฮะ
แล้วแล้วเราเอาพระเข้ามา
เออ ครับ
แล้วก็เสียงอันนั้นหายไป มันก็ผ่านไปเป็นเดือนอ่ะ แล้วพอเราว่าง เราก็เห็นเห็นแล้วว่ากล่องอันเนี้ยมันอยู่ที่ห้อง
อืม
ก็เลยเลือกที่จะแกะดูว่าสิ่งที่ในที่ในกล่องนั้นคืออะไร
อืม
ปรากฏว่ามันไม่ใช่ ยู เอส บี ใดๆค่ะ มันคือไอ้ไข่สององค์
อืม สององค์ด้วย
ใช่ไข่สององค์
อ่าฮะ
คือคุณแม่ไปซื้อของมาน่าจะเป็นทองหรืออะไรนะแล้ว
ขนาดประมาณเท่านี้ได้ไหม
แค่นี้ค่ะ
เล็กเลย
เล็กเลยค่ะ ก็คือใส่กรอบ
อ๋อเป็นไซส์ห้อยคอ
ใส่ห้อยคอ
ครับผม
แล้วตอนนั้นเราก็แบบคำที่คำที่คุณแม่พูดว่าแบบฝากเชื่อมต่อหน่อยเราก็เดี๋ยวนะ
อืม
แล้วเราก็เลย
ทำไมแม่ถึงให้เชื่อมต่อปกติเราเป็นคนที่สัมผัสเกี่ยวกับวิญญาณได้เหรอฮะ
ใช่ค่ะ
ครับ
เป็นคน
ก็คือมีประสบการณ์ที่แม่พอรู้ว่าเรา สามารถสัมผัสได้เขาก็เลยมาฝากเชื่อมต่อแบบนี้ใช่ไหม
ก็ ก็เป็นลูกรักด้วยเหตุผล แม่เน้นให้นอนตามปลายเดือนกับต้นกลางเดือน
อ่าฮะ
ให้หลับ
อ๋อเพื่อวันที่สิบหกกับวันที่หนึ่ง
ใช่ วันที่สิบหกกับวันที่หนึ่ง
ครับผม
ค่ะ
เคยแล้วนะคะ
อ๋อ เลยแล้วเลยแล้ว
เคยแล้วเคยแล้วนะคะ
เคยแล้วด้วยเคยแล้ว
<laughs>
ซื้อแล้วตามนั้นแล้วปังปะเลย
อ๋อ
โทรมาได้ค่ะ
เอ๊ะวันนี้วันที่เท่าไหร่แล้วอ่ะ
เกือบแล้วเกือบใกล้สิ้นเดือนแล้ว
อ่าฮะ
อ่ะพอพอไข่สององค์แล้วไงนะ
พอไข่สององค์เสร็จปุ๊บเราก็อ้าวสรุปมันไม่ใช่ ยู เอส บี หรอคือน้องไข่เหรอแล้วเราก็เอาไว้ในห้องด้วยความที่ตอนนั้นเราคิดว่าจะเอาน้องเนี่ยไว้ในห้องเรา
อืม อืม อืม
ทำหิ้งในห้องเราเลยเพราะว่า
อืม
ไม่ข้างนอกจะเอาไว้หิ้งไว้ข้างนอกก็คือความไม่รู้ว่าจะคิดว่าจะเอาไว้ไหนอะค่ะก็เลยเอาไว้ในห้อง
ครับ
พอระหว่างนั้นเนี่ยก็มีเริ่มมีลูกคนงานเขาก็แบบออกมาแล้วก็ไฟเริ่มไม่ปิดแล้วก็ถามว่าเอ๊ะทำไมหลังๆไม่ปิดไฟกันนะเขาก็บอกว่า
อืม อืม
น้องกลัวผีเขาก็เฮ้ย
อืม
ผีมาจากไหนเขาก็บอกว่าเห็นเด็กวิ่งอยู่เราก็ถามว่าเด็กวิ่งเนี่ยหน้าตาประมาณไหนแล้ววิ่งไปไหน
อืม อืม
น้องก็เลยพูดว่าอ๋อเขาวิ่งเข้าห้องพี่ครับ
อืม
เราก็อ๋อโอเคก็น่าจะเป็นน้องล่ะ
แล้วย้อนย้อนไปนิดนึงตอนนี้คุณผู้ชมอาจจะไม่ทราบว่าเราอยู่ที่โรงงาน
ใช่ค่ะ
นะครับแล้วก็ที่นี่ก็จะมีห้องพักคนงานด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ก็จะมีลูกของคนงานพักอยู่ด้วย
ใช่ค่ะ
นะครับอ่ะต่อครับ
ค่ะ แล้วทีเนี้ยระหว่างที่เราฟังเราก็ถึงคือด้วยความที่ช่วงที่เราได้ยินเสียงอ่ะ สัมผัสของเราบางครั้งมันจะมีเหมือนภาพแวบขึ้นมาในหัวค่ะว่าเขาอะหน้าตาประมาณไหนอายุประมาณเท่าไหร่
อืม อืม
เราก็เลยถามเขาว่าหน้าตาประมาณไหน
อืม
อายุประมาณเท่าไหร่
อืม
ก็คือคล้ายๆกันเลยก็คือประมาณหกเจ็ดขวบ
อืม
แล้วก็วิ่งเข้าไปในห้องผิวดำแดงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เหมือนกับรูปที่เขาสร้างมาไหมหรือว่าไม่เหมือนเลย
ไม่เหมือน
ไม่เหมือนเลย
จริงๆรูปที่สร้างรูปที่เขาสร้างมาเขาก็คล้ายๆกับกุมารนะคะเพียงแต่ว่าตอนแรกเราไม่รู้จักไอ้ไข่เราไม่เคยรู้จักไอ้ไข่เลย
อืม
เรารู้จักแต่กุมารเราโตมาจากคำว่ากุมารรักยม
อืม
เพราะว่าไอ้ไข่เนี่ย ในในที่เขาสร้างมาเนี่ยจะค่อนข้างคล้ายกุมาร
ค่ะ
ถูกไหม
คล้ายกุมารค่ะแค่
แต่ในในที่เราเห็นน่ะไอ้ไข่หน้าตาเป็นไงฮะ
เหมือนเหมือนเด็กเด็กไทยเนี่ยแหละที่แบบว่าผิวเข้มๆหน่อยเหมือนเด็กที่อยู่ต่างจังหวัดแล้วก็วิ่งเล่นตาม ตามทุ่งนาอะไรประมาณนี้เด็กน้องบ้านๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม แล้วผมเป็นไงทรงผม
ทรงผม ก็เป็นเด็กปกติไม่มีจุกไม่มีอะไรนะคะเข้า
ผมสั้น
ผมสั้น
ผมตัดผมสั้น
ตัดผมสั้น
สั้นเกลียน
สั้นเกรียนแต่เห็นแค่ในในในสิ่งที่เราเห็นแวบมาแค่คนเดียวแต่จริงๆเรามีสององค์
อืม อ่าฮะ ครับ
ทำไมถึงแวบมาได้ก็คือช่วงที่ได้ยินเสียงตั้งแต่ได้ยินเสียงกระดิ่งได้ยินเสียงหัวเราะอะค่ะ
อืม
คือความรู้สึกของเราอะเรารู้สึกว่าเขากำลังเรียกร้องความสนใจอยู่
อ๋ออ่าฮะ
เหมือนเด็กอะแหละเหมือนเด็กเหมือนเด็กเลยเรียกร้องความสนใจอยู่
อ่าฮะ
แล้วเราเป็นประเภทแบบอยากทำอะไรก็ทำเราก็ไม่สนใจ
อืม
อืม
แล้วถึงปัจจุบันนี้ยังอยู่ไหม
ยังอยู่ค่ะ
แล้วยังมาอีกไหม
ก็ไม่ไม่ค่อยได้มาหาเราแล้วค่ะ
อืมเพราะหลายๆคนบอกนะว่า
อืม
เหมือนเหมือนที่บูชามาเหมือนว่าน้องไข่อ่ะจะซนมากเขาชอบไปตามบ้านนู้นบ้านนี้คือเขาจะไปเรื่อยๆใช่ไหมเหมือนตรงไหนสนุกอะไรมีเด็กมีของเล่นเขาจะไปเรื่อยๆจากที่ได้ยินคนเล่ามานะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ว่าเออที่บ้านอ่ะมีลูกอะไรเงี้ยที่บ้านมีลูกเขาก็จะมาสนุกมากเลยเขาเหมือนอยากเล่นกับเด็ก
อ่า
แต่พอลูกไป นู่นนี่ไปปิดเทอมไปไหนเขาหายไปเลย
อ๋อ
เออเขาหายไปเลย
คือส่วนหนึ่งเป็นคนดุด้วย
เออเขาดุเหรอ
เป็นคน เราเนี่ยดุ
อ๋อนึกว่าเขาดุ
เป็นคนขี้รำคาญ
เราดุเขาคงเบื่อป่ะเอ๊ะดุอีกแล้ว
เพราะว่าจริงๆเราจะเป็นประเภทแบบว่าอ่าหนึ่งไม่สนใจเรียกร้องความสนใจถ้าใครมาเรียกร้องความสนใจเราจะแบบว่าฉันจะนอนคืออย่ามาแบบอยากจะเอาอะไรคือเคลียร์มาแบบมามากระซิบก็ได้ว่าเอออยากได้ของเล่นหรืออะไรอย่างเงี้ยคือเอาเอาให้เคลียร์จะได้ไม่ต้องนึกไปเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ ครับ
ระหว่างนั้นประมาณแปดโมงเช้าคือที่บ้านเนี่ยก็จะมานั่งทานข้าวกันก็จะมีแม่บ้านมีม้ามีเรา
อืม
ระหว่างที่กำลังคุยว่าเออเนี่ยเราสรุปจะเอาไอ้ไข่ไปไว้ไหนดีแล้วสรุปว่าม้าเอาที่เอามาให้คือไอ้ไข่ใช่ไหม
อืม อืม
แล้วแบบน้องลูกคนงานเห็นวิ่งเข้าไปสรุปมีจริงๆเหรอกำลังนั่งคุยเนี่ยนั่งคุยอย่างนี้เลยค่ะแบบนี้เลยสามคน
อืม อืมแบบนี้เลยนะ
แบบนี้เลยค่ะสามคนทานข้าวตอนแปดโมงเช้าแล้วทีเนี้ยเลยเลยโต๊ะทานข้าวไปจะเป็นโต๊ะรีดผ้า
อืม อืม
ซึ่งโต๊ะรีดผ้าเนี่ยจะมี speaker speaker ก็คือลำโพง
อืม
แล้วก็มือถือของแม่บ้านอยู่ข้างๆกัน
อืม อืม อืม
ห่างจากเราประมาณเมตรสองเมตรประมาณนี้แล้ว speaker ระหว่างที่เรากำลังพูดถึงเรื่องไข่ว่าสรุปจะเอาไว้น้องไว้ไหนดี
อืม
มีจริงหรือเปล่าประมาณนี้ speaker ก็ขึ้นเหมือนประมาณว่า Bluetooth on
อืม
แล้ว YouTube ในเครื่องที่เป็นมือถือของแม่บ้านก็ต่อเข้าประมาณ สิบวิสิบห้าวิเป็นเพลงขึ้นมาค่ะ แล้วก็ Bluetooth off แล้วก็ปิดก็คือนั่งทานข้าวกันอยู่ก็คือว่าโอเค
อืม
เหมือนเขาพยายามให้รู้ว่ามีจริงอ่ะ
อืม
เพราะว่า
อยู่นี่จ้า
อยู่นี้จ้ะ
เหมือนว่าฉันซนนะฉันแกล้งให้ดูอืม
แล้วก็เลยมาก็เลยพูดว่าโอเคถ้าอิทธิฤทธิ์อย่างนี้ ตัวเลขน่าจะเด็ดเอาทีนี้เอาเอาเอาหิ้ง
อืม
เอาหิ้งไว้ข้างนอกดีกว่าเพราะว่าถ้าเอาหิ้งไว้ในห้องเราเนี่ยจะไม่มีใครกล้าออกไปไงแต่ถ้าเอาหิ้งไว้ที่อื่น
ครับ อืม
เขาก็จะเข้าไปขออะไรอย่างเงี้ยได้ง่ายหน่อย
อ่า
อ๋อ
ซึ่งก็ประมาณนั้นแล้วก็ด้วยความที่สมัยก่อนเนี่ยค่ะก็จะมีเอ่อรถปิกอัพที่ที่โรงงานก็จะมีรถปิกอัพแล้วน้องสาวบางทีก็จะมายืมเลยอะค่ะ
อืม ครับ
ซึ่งน้องสาวไม่รู้คือเราเป็นคนที่ปกติก็จะไม่ได้คุยกับที่บ้านไม่ได้คุยกับน้องไม่ได้อัปเดตอะไรแต่ก็คือจะมีเมาส์แบบ
อืม
status เพื่อนอะไรเงี้ยเบาๆซึ่งเหตุการณ์นี้ก็โพสต์ลงไปใน Facebook เหมือนกัน
อืม
อืม
แล้ววันนั้นน้องสาวก็เลยมายืมรถเพื่อไปซื้อของ
อืม
แล้วเขาก็มาเล่าให้ฟังว่าเนี่ย พอซื้อของเสร็จเอารถไปก่อนที่บ้านคือไม่เอารถมาคืนที่นี่
อืม
แล้วคนข้างบ้านนะคะก็คือที่เป็นญาติเขาอะ
อืม
บอกว่าเออลืมลูกไว้ในรถหรือเปล่าเพราะว่าน้องสาวมีลูกเล็ก
อืม
อ
อืมื
ม
ๆเพราะว่าอันนี้สมมติว่าเป็นตรงนี้เป็นบ้านน้องสาว
ครับ
แล้วก็จะมีเป็น parking ก็คือที่จอดรถแล้วอันนี้ก็จะเป็นบ้านญาติที่
อืม
อืม
เขามี rooftop แล้วญาติอะนั่งอยู่รถ rooftop แล้วก็นึกว่าน้องสาวอะลืมลูกไว้ในรถเขาก็เลยเป็นห่วงเขาเลยโทรมาแบบเธอลืมลูกไว้ในรถหรือเปล่า
อ๋อ เออ
อืม
แต่น้องสาวไม่ได้ไปกับลูกวันนั้น
อ่าฮะ
ไม่ได้ไปกับหลานเรา
เออ
แล้วเขาก็บอกว่าคิดว่าไม่ใช่คนแหละเพราะว่า เขาฝันถึงเด็กผู้ชาย
อ่าฮะอ่าฮะ
ไปบอกว่าเอารถมาคืนด้วย
เอ้า
เอารถมาคืนด้วยก็คือตามไปเอารถเลยว่าให้เอามาคืนที่บ้าน
อันนี้คือห่วงห่วงด้วยใช่ปะ
หวง หวงหวง
ห่วงห่วงด้วย
หวงคนบูชาไง
แล้วแล้วอันเนี้ยอันเนี้ยขอเสริมไปด้วยเพราะว่าเจอที่บ้านหลังนี้เลย
ครับ
อ่าฮะ
วันนั้นเรามาทำอะไรกันวันนั้นเราจะมีถ่ายรูป
ใช่ใช่มีมาถ่ายรูปอืม
เรามีถ่ายรูปที่นี่ค่ะเพราะว่าจริงๆข้างหลังจะมีสวนมีอะไรด้วยแล้วก็จะตั้งใจถ่ายรูปงานแล้วก็มาหาจริงๆกลางวันแสกๆกล้าพูดได้
ค่ะ
อ่า
แล้วก็ปกติเวลาจะเดินขึ้นข้างบนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็มันต้องอ้อมมาข้างหลังอะไรอย่างเงี้ยเนาะพอเดินขึ้นมาข้างบนเสร็จปุ๊บ
อืม
อ่านึกภาพตามนะคะขึ้นบันไดเสร็จปุ๊บเราเลี้ยวซ้ายปุ๊บก็จะเป็นประตูเข้าไปในห้องที่เป็นโถงลานโถงชั้นสองอะค่ะ
ครับ เออ
ลานโถงชั้นสองเราก็ต้องเดินตรงไปเพื่อไปห้องแมทเลย
ฮะ อ่า
เราก็ปกติเคยมาแล้วก็รู้อยู่แล้วอยู่ตรงไหนก็เดินไปเลยแต่คราวนี้คือเดินไปอะแล้วแบบหยุดกึกอยู่หน้าประตูห้องฝั่งซ้ายมือห้องหนึ่ง
อืมอืม
ที่แบบว่า เอ๊ะ หยุดเลยโดยอัตโนมัติเหมือนมีคนกวักมือเรียกแล้วก็แบบว่าได้กลิ่นก่อน
อืม อืม
อืม
กลิ่นจำปีหรือจำปาเนี่ยที่มันจะหอมเย็นเออ
กระดังงา
อืม
กระดังงา
กลิ่นกระดังงา
อืมอืม
กลิ่นเย็นเย็นหอมหอม
อืมอืมอืม
ลึกๆอ่ะ
ครับ
อืม
ก็ได้กลิ่นเลยแล้วก็แบบเฮ้ย แล้วก็หันไปโอเคเห็นหิ้งแหละ แต่แต่ไม่เห็นอะไรเลยนะคะเห็นหิ้งแล้วก็รู้สึกว่าเออใช่แหละมั้งแล้วก็เดิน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 เข้าไปห้องแมทแล้วก็พูดคำว่าอยู่ตรงนั้นใช่ไหมแล้วมันก็
อืม
อืม
ตอบว่าอ๋อใช่จ้ะอยู่ตรงนั้นแล้วจ้ะ
อ่า
อืม
ในความรู้สึกตอนที่สะดุดอะค่ะก็หันไปแล้วก็พูดว่าเออสวัสดีค่ะ มาหาแมทไม่ได้มาทำอะไรเพราะว่าขึ้นไปเองคนเดียวเลยไงค่ะเพราะว่าเคยมาอ
อ๋อ
<laughs>
ยู่แล้วตอนนั้นยังไม่มีใครอยู่ตรงนี้เลยเราก็เดินดุ่มขึ้นไปเลยอะไรเงี้ยเพราะตอนเช้ามากเจ็ดโมง
อืมอืม
เช้ามาเช้า
เออเจ็ดโมงอะไรอย่างเงี้ย
อืมค่ะ
เดินดุ่มขึ้นไปเลยแล้วมันเหมือนมันกึกอย่างเงี้ยเลยอะ
อืม
เหมือนมีคนมาแบบ
อืม
เออแล้วเราก็แบบอ๋ออ๋อสวัสดีค่ะมาอะไรอย่างเงี้ย
ในในความรู้สึกเวลาเราได้กลิ่นมาคือกลิ่นมันชัดมากไหม
ชัดมากค่ะชัด
ชัดมาก
ชัดชัดเลยใช่ไหม
มาก ชัดจนตอนนี้ยังจำได้เลยว่ากลิ่นนั้นคือกลิ่นอะไรมันเป็นกลิ่นแบบคือเราอะแค่อาจจะแบบ
อืม
define ของคำว่าดอกไม้อะไรไม่ได้แต่มันเป็นกลิ่นดอกไม้ที่หอมหอมโบราณและ
โบราณ อืม
ลึกๆเย็นเย็น
อืม
อืมอืม
มันก็คือน่าจะเป็นกระดังงาถ้าจำไม่ผิด
แล้วตอนที่เราแบบได้กลิ่นปุ๊บ มีความรู้สึกอะไรกับตัวเราไหม
ไม่ค่ะมันจะเป็นแค่กึกอย่างเงี้ยแล้วแบบเหมือนกับประมาณว่าเฮ้ย ใครอะไรอย่างเงี้ย
แต่พอคิดออกพอได้ยินเรื่องมา
คือรู้เรื่องอยู่แล้วว่ามีมาแล้วว่านี่
อ่า
อืม
มีอัปเดตแล้วแต่ก็รู้ว่าเอ๊ะแล้วหันไปพอดีมันเป็นมันก็มันเป็นห้องที่ถ้ามองเข้าไปอะค่ะถ้าไม่สังเกตอะไรเลยจะเหมือนห้องห้อง
อ่าอ่าอ่า
ห้องเก็บของห้องเก็บของ
เสื้อผ้าห้องเก็บของมีตู้เสื้อผ้าอยู่
อืม ครับ
ค่ะ
แล้วก็แต่ว่าสิ่งที่เห็นเลยโอเคเราเห็นของเล่นแหละ
อ่าอ่า
เราก็เลยรู้ว่าใช่ แล้วแล้วก็บนหิ้งอะก็ของเต็มไปหมดเลยแต่ว่าไม่เห็นองค์เพราะว่า
อ๋อ
องค์เล็ก
องค์จิ๋ว
องค์องค์
อ่าอ่า
มากอะไรเงี้ย
จิ๋วมากองค์จิ๋วมาก
อ่าอ่า
เออแล้วก็เลยแบบว่าอ๋อ น่าจะใช่แล้วก็เลยไปถามว่าใช่อะไรเงี้ย
อ๋อ
ซึ่งเหตุการณ์อย่างเงี้ยเกิดขึ้นหลายๆครั้งที่แบบว่าโดนแบบเหมือนโดนสะกิดให้หันไปเจอโดนสะกิดให้แบบไหนเดินมาหาหน่อยซิอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าแต่ว่าที่
อืม อืม
อืม
เนี้ยก็จะเจอเรื่องนี้เรื่องเดียว
อืม
อืม
เพราะว่าที่รู้ว่าเป็นกลิ่นดอกกระดังงาก็คือเป็นกลิ่นเดียวกับที่เราได้กลิ่นเคยได้กลิ่น
อืม
เราก็เลยรู้ว่า
อืม
ใครมาทัก
อ่า คือได้ก่อนได้มาก่อนแล้ว
ใช่ ได้มาก่อนแล้วเพราะว่าจริงๆ
อืม
อืม
ที่เนี่ยมีไอ้ไข่ทั้งหมดสามองค์ค่ะ
อ่าฮะ
ได้มารอบแรกอ่ะสององค์
อืม
ครับ
แล้วก็องค์ที่สามก็มีเรื่องเหมือนกัน
อืม
อ่า
เพราะว่าพอน้องเอารถมาคืนเนี่ยเราเลยพูดเล่าให้น้องฟังว่าเออจริงๆที่บ้านเพิ่งมีไอ้ไข่อยู่บนหิ้ง
อืม
เราก็เลยพาน้องไปคุยกับไข่ว่าโอเคบอกเขานะว่านี่คือน้องสาวไม่ต้องไป
อืม
อ่า
ตาม
แนะนำตัวแนะนำ
อ่า
แนะนำตัวแนะนำ
ตัว
แนะนำตัวด้วยอ่า
ตัว แล้วก็ด้วยความเป็นช่างภาพนูนะคะแล้วก็
อืม
มีคนชอบเอาเครื่องรางของขลังมาให้แล้วก็มีแฟนคลับเนี่ย
อืม
ให้ไอ้ไข่มาอีกองค์หนึ่งเป็นองค์เล็กๆแล้วเขาก็บอกว่าเออเขาไปวัดไอ้ไข่มาแล้วเขาก็รู้สึกว่า
อืม ครับ
เห็นพอเห็นเด็กนูดอะก็นึกถึงเรา
อ่า
แล้วพอเราได้มาเราก็คิดว่าอันเนี้ยเราจะเอาใส่ไว้ห้อยคอเราจะอะไรเพราะว่าเรามีสององค์อยู่แล้วที่บ้าน
อืมอืม
แล้วด้วยความที่สององค์แรกอะอิทธิฤทธิ์เยอะไง
อืม
องค์ที่สองเนี่ยเอาองค์ที่สามเนี่ยที่ไว้ที่ห้องเนี่ยมันเงียบแบบเงียบมาก
อืม
จนเราก็คุยถามว่าสรุปมีจริงไหมอะ
อืม
คือจะได้จะได้จัดการถูกจะได้แบบว่าบูชาถูกสรุปว่ามีจริงๆไหมเพราะว่ามันมีการเปรียบเทียบแล้วไงคะ
อ่
อืม
สองสององค์ก็คือเล่นใหญ่ไปแล้ว
า
อืม
เออ
ระหว่างที่กำลังคิดแป๊บหนึ่งอ่ะก็เริ่มได้กลิ่นดอกกระดังงา
อืม
อืม
ได้กลิ่นดอกกระดังงาซึ่งเราไม่มีน้ำหอมกินกับกลิ่นดอกกระดังงา
อันนั้นคือเราอยู่คนเดียวถูกไหม
เราอยู่คนเดียวค่ะ
เราคิดในใจเราเราพูดออกมา
ตอนนั้นเหรอคะ พูดค่ะ
จะได้ได้ยิน
จะได้ได้ยิน
อ่า
แล้วก็เริ่มมีได้ยินเสียงเด็กหัวเราะแต่ก็คือเบาเหมือนกับซนน้อยกว่าสององค์แรก
อ่า อืม
ก็เป็นองค์ที่เป็นองค์ที่เป็นองค์ที่สาม
อืม
อืม
แต่ด้วยแต่ด้วยความที่ตอนแรกอ่ะจะเอาไว้ติดตัว
ครับ
แต่ถูกระเหตุระเหินออกไป ด้วยเหตุเหตุการณ์หนึ่ง
อืม
ซึ่งเหตุการณ์เนี้ยมีช่วงหนึ่งที่เราจะชอบเล่าเรื่องผีในคลับเฮาส์
ครับ
แล้วก็จะมีคนที่มาเล่าแล้วก็แค่คนฟัง
อืม
ก่อนที่เราจะมาเล่าคลับเฮาส์อะค่ะส่วนใหญ่เราจะสัมผัสได้หรือว่าจะรู้สึกจากการที่เราต้องไปอยู่ตรงนั้น
อืม
หรือว่าต้องเป็นเรื่องของเราเท่านั้น
อืม
แต่พอเริ่มเล่าเรื่องผีในคลับเฮาส์มันเหมือนเราแบบ accept แล้วอะว่าว่า
เปิดเสาสัญญาณ
อืม
ว่าเราคือใคร
อืม
มันก็เลยกลายเป็นว่าตอบไม่ต้องเป็นเรื่องเราก็ได้เป็นเรื่องคนอื่นก็ได้แค่เราฟังอยู่
อืม อืม อืม
ถ้าเขาอยากจะสัมผัสเขาก็มา
อืม
ซึ่งคนนั้นน่ะที่เขาเล่าอ่ะเขากำลังเล่าถึงเรื่อง น้องกุมารที่เป็นสายดำคือสายดำก็คือจะเป็นกุมารที่เขาต้องแบบใช้แบบเลือดของดิบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อ่า อ่าอ่า
อืม
แล้วทีเนี้ยเขาก็เลี้ยงไม่ไหวพอเลี้ยงไม่ไหวเสร็จเขาก็ไปให้คนอื่น
อืม ครับ
พอไปให้คนอื่นเสร็จคนอื่นก็เลี้ยงไม่ไหวเหมือนกัน
อืม
แล้วก็เอากลับมาเอามาให้คืนพอมาคืนปุ๊บ เขาก็ไม่แน่ใจพอมาคืนแล้วเงียบอะค่ะเขาก็เลยไม่แน่ใจว่าน้องยังอยู่ไหมระหว่างที่เรากำลังนั่งฟังอยู่
อืม
ก็เหมือนมีเหมือนภาพแวบในหัวขึ้นมาเป็นเด็กตัวอ้วนๆประมาณหกเจ็ดไม่เกินแปดขวบประมาณเนี้ย
อืม
แล้วก็แล้วก็ ผิวคล้ำๆมาตั้งตอนแรกตอนแรกอะยืนอยู่ประมาณหน้าโรงงาน
อืม
แล้วก็พูดว่า อันนี้หยาบได้ไหมหยาบได้ระดับไหน
ได้ได้
อืม
บอกมันว่ากูยังอยู่
โอ
อืม้
เราก็เหมือนใครอะเหมือนใคร
อืม
อ่ะพอยิ่งฟังอีกแล้วก็เงียบเพราะว่าด้วยความที่เราไม่ได้อยากเป็นเหมือนผู้วิเศษเราอาจจะคิดไปเองอะไรก็ไม่รู้
อืม อืม
แต่ทุกครั้งที่เราเงียบเราเราอิกนอเขาภาพของเขาที่เราเห็นแวบหัวมาก็เริ่มใกล้เราไปขึ้นเรื่อยๆอ่ะเริ่มจากหน้าโรงงานเข้ามาในโรงงานหน้าประตูข้างหน้า
อืม อืม
จนภาพสุดท้ายที่เราเห็นประมาณครั้งที่สามครั้งที่สี่คืออยู่หน้าห้องนอนเรา
โอ
แล้วก็พูดคำนี้ว่าบอกมันว่ากูยังอยู่
้ อืม
เราก็ขนลุก เราก็ เอาวะตัดใจ
อืม
เลยพิมพ์ไปคุยกับเขาว่าขอโทษนะคะคือน้องฝากบอกว่าน้องยังอยู่ค่ะ
อืม
แล้วก็พิมพ์ว่าเนี่ยน้องประมาณเจ็ดแปดขวบ
อืม
อ้วนๆหน่อย
อืม
อวบๆแล้วกันเนาะ
อืม
อวบๆแล้วก็ผิวคล้ำๆหน่อยค่ะเป็นมุสลิมใช่ไหม
อืม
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 แล้วเขาพอเขาไล่เล่าจบปุ๊บ เขาก็คงไปเช็คข้อความทีหลังนะคะเขาก็บอกว่า
อืม
เนี่ยครับมีคนทักมาใช่ครับน้องหน้าตาเป็นแบบนี้เพราะว่าตัวเจ้าของเคยเห็นตัว
โอ้
อ
อืม
เจ้าของเคยเห็นคือืเปิดเปิดเปิดประตูห้องน้ำมาแล้วเจอตู้เสื้อผ้าก็คือน้องก็คือนั่งอยู่บนตรงตู้เสื้อผ้าเลยที่เจ้าของเห็นเขาเลยเคยเห็นจำได้
ม อืม
อืม
แล้ว moderator ตอนนั้นก็ถามว่าใครทักครับใครทักใครทักครับอะไรเงี้ย
อืม
จนเราก็แบบว่าอ๋อแมททักเองค่ะ
อ๋อ
ซึ่งมันก็เลยทำให้เรารู้แล้วว่าตอนนี้ sense เราอ่ะพอเรามันเรายอมรับตัวเองอ่ะมันก็เลย strong ขึ้น แล้วจบจากวันนั้นไปโดยปกติอะค่ะรายการเล่าเรื่องผีในคลับเฮาส์อ่ะมันจะมีอาทิตย์เว้นอาทิตย์ไม่ใช่อาทิตย์ละครั้ง
อ่าใช่
แล้วพอจบจากวันนั้นไปช่วงเช้าช่วงบ่ายเป็นกลางวันเลยนะคะ เราจะได้ยินเสียงในห้องเราอย่างเงี้ย
อืม
เรานึกว่าเป็นจิ้งจกเหมือนจิ้งจกหาคู่มันจะตีใช่ไหม
อืม อืม
เราก็พยายามเดินหาเพราะเราไม่ชอบให้เราห้องเรามีจิ้งจกพยายามเดินหาพอได้ยินเสียงเราก็จะเอามือตีเหมือนแบบให้เขาหนีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นมาอาทิตย์หนึ่ง
อืม อืมอืมอืม อืม
พอเป็นมาอาทิตย์หนึ่งเสร็จปุ๊บ มันก็ประจวบเหมาะอีกอาทิตย์หนึ่งที่ต้องมีรายการ
อ่า
อืม
คนนี้ก็มาอัปเดตอ๋อมาอัปเดตครับ
อ่า
อ๋อน้องเขายังอยู่จริงๆด้วย
อ่าฮะ
moderator เลยถามว่า แล้วรู้ได้ไงว่าน้องยังอยู่
อืม
อ๋อเพราะว่าอยู่ในห้องอ่ะแล้วก็ได้ยินเสียง โกรธมาก นอกเหนือจากเธออยู่ในห้องฉันจะป้องกันไม่ให้คนเข้าห้องแล้วเธอยังพาเพื่อนเข้ามาในเล่นในห้องฉันเหรอ
อืม
ก็เลยบอกว่าโอเคถ้าอยู่ในห้อง แล้วไม่ช่วยกันใครไปอยู่นอกห้องจ้ะ
อืม อืม
ก็เลยเอาไอ้ไข่องค์ที่สามไปขึ้นหิ้งก็เลยไม่ได้พกติดตัวเพราะว่ามาจากเหตุการณ์นี้ว่า
อืม
มีอยู่ในห้อง
แล้วไม่ช่วยอะไร
เราไม่ช่วยอะไรพากันเล่นในห้องอะไรเงี้ยค่ะ
อืม แล้ววันนี้ที่แฮงเอามาด้วยเห็นไหม
ไม่ค่ะ
ไม่เห็นใช่ไหม
ยังไม่เห็นค่ะ
ใช่ไหมเดี๋ยวก็มา
อ่าโอเค
อืม
แต่พี่ไม่ได้ไม่ได้มีอย่างเดียวค่ะ
เอามาด้วยเอามาเยอะเลย
อ๋อ
เห็นใช่ป่ะ
ไม่ไม่ได้เห็นแค่รู้สึกค่ะ
อืม
อืมค่ะ
แต่ที่มาที่อยู่ข้างๆครับเป็นเทพ
อ๋อโอเค
อืมแต่ที่เอากุมารมาด้วยเอามาองค์หนึ่ง
อ๋อเหรอคะฝั่งนี้คงเล่นกันอยู่อะค่ะ
น่าจะขึ้นมาอยู่ข้างบน
อ่าน่าจะขึ้นกันอยู่ข้างบนอืมเพื่อนเยอะที่นี่เพื่อนเยอะ
อืม แต่จริงๆน้องน้อง
พาพากันมาพากันกลับด้วย
กุมาร
พากันกลับด้วยหนึ่ง
เพราะ น่าจะติดป้ายเนอร์เซอรี่ได้แล้วครับ เออน่าจะเลี้ยงเลี้ยงเป็นเนอร์เซอรี่ได้เลย
เพราะว่าตอนที่เราองค์ที่สามเนี่ยค่ะที่เราได้กลิ่นกระดังงาเราก็เลยรู้ว่าจำได้แล้ววันนั้นน่ะที่เขาพูดว่าเอ้ยได้กลิ่นดอกไม้เกลพูดว่าได้กลิ่นดอกไม้
อืม
เราก็ตั้งใจฟังว่าเขาจะพูดว่ากลิ่นอะไรพอเราพูดปุ๊บอ่ะรู้เรื่อง
อืม
รู้เรื่อง
แล้วแล้วกุมารกุมารที่อยู่บ้านเขาตอนนี้ยังมาบ้านเราอีกไหมหรือว่าเขาก็ค่อยๆเฟดไป
ไม่ค่ะ
ตั้งแต่วันนั้นก็คือไปแล้ว
คือไล่ออกไปทั้งคู่เลยค่ะ
อืมก็ออกทั้งคู่ก็ไม่ต้องมาเล่นเล่นที่อื่น
คือเราไม่รู้ว่าเราอ่ะอาจจะไล่ไม่ได้เหมือนเราเราไม่ใช่หมอผีเนาะ
แค่ย้ายที่เขา
เราแค่รู้สึกว่าถ้าเธอพาใครเข้ามาคือก็ไปเนี่ยก็คือไปไปทั้งหมดเลยแล้วจริงๆห้องเรามีพระอยู่แล้วค่ะอืม
อืม อืมอืมอืม แล้วจากวันนั้นถึงวันนี้เป็นไงบ้างยังมีใครอยู่บ้างไหม
แต่
เจอเรื่อยๆไหม
<laughs> ถ้าในห้องใช่ไหมคะก็เดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้เกลเล่าเรื่องอื่นเดี๋ยวเดี๋ยวในห้องเดี๋ยวจะมีอีกอีกเรื่องหนึ่ง
อ่าโอเคอ่าอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของไอ้ไข่
ถ้า ถ้าไอ้ไข่เนี่ยก็คือจบแล้ว
อืม
ไอ้ไข่ and friend
ไอ้ไข่ and friend
ไอ้ไข่แอนเฟรน
ครับผมและนี่ก็คือเรื่องของไอ้ไข่นะครับ ใครที่มีประสบการณ์เกี่ยวกับไอ้ไข่นะครับหรือว่ามีประสบการณ์แปลกๆนะครับสามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้นะฮะจะได้มาอ่านแล้วก็แชร์ประสบการณ์ไปด้วยกันตอนนี้ขอบคุณคุณแมทกับคุณเกลก่อนนะฮะเราจะมอบเสื้อสามารถให้ในในเทปแรกก่อนเลยนะครับเสื้อสามารถนี้จะเป็นเสื้อเฉพาะ
ค่ะ
คนที่เป็นแขกรับเชิญนะครับ หรือว่าเป็น ที่เราไปเดินในช่วงของ Streetghost จะได้เท่านั้นนะฮะจะไม่มีขายไม่มีแจกใครทั้งนั้นจะต้องเล่าเรื่องประสบการณ์
อืม
ถึงจะได้ตัวนี้ไปอ่ะตอนนี้เราก็ขอเสื้อ จากทีมงานของเรานะครับ
ทีมงานหน้าหน้าตา work มากอะ
เบอร์ไหมทีมงานเรา
work มากอะ
นี่นะฮะก็จะได้คนละหนึ่งตัว
โอ
ขอบคุณค่ะ
้ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะ
ขอบคุณค่ะ
ครับเป็นสองตัวอ่ะขอบคุณนะ
คะ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ สองตัวนะครับ
อู้น่ารักอะชอบ
ชอบ
ก็คือจะออกเป็นคอลเลกชันมาเรื่อยๆฮะ
เราก็ใส่อย่างนี้ไปเลย
ก็จะเป็นเสื้อที่ผลิตมาไม่เกิน ห้าสิบตัวอะไรเงี้ยแล้วเราก็
อ๋อ
โอ้ย
เปลี่ยนลายไปเรื่อยๆ
limited
ขายต่อ
นะครับ
ขอบคุณค่ะ
นะคะแฟนคลับท่านไหนสนใจหลังไมค์
แล้วก็เดี๋ยวติดตามคุณแมทกับคุณเกลต่อนะครับยังมี
เกมราคานี้
อี พี ต่อๆไปเพราะเรื่องราวของทั้งสองท่านนี้เยอะมากจริงๆตอนนี้ลาไปก่อนนะฮะกับ ไอ้ไข่นะไปก่อนฮะสวัสดีครับ
นี่ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณผู้สนับสนุนรายการ